เรามาดูกันนะครับว่าพริกขาวอีสาน พริกเครืออีสานที่ มีอายุยืน4ปีเนี่ยปลูกครั้งเดียวแล้วก็ต้นสูง3เมตรนี่ก็ทำเมนูอะไร นี่ก็คือเมนูยำมะม่วงฮะ แล้วก็ใส่ นี่ฮะ mix nut นะครับมี อัลมอนด์แมคคาเดเมียนะครับ วอลนัทอะไรก็ใส่ลงไปนี่มีแหนมมีมะม่วง คำนี้นี่โอ้โหบอกได้เลยนะครับว่า ไม่รู้จะพูดว่าไงอ่ะเดี๋ยวชิมให้ดู ลูกโดด พี่น้องเลย นี่อยู่บ้านสวนฮะ พ่อแม่พี่น้องเลย สุดยอด นี่จะเป็นต้น <coughs> พริกขาวพริกเครือโบราณนะครับเมล็ดแก่เขาก็จะเป็นสี แดงๆแบบนี้นะครับเมล็ดอ่อนเขาก็จะเป็นเมล็ดขาวออกมาเขาก็ขาวๆแบบนี้ เวลาทานเราก็ทานแบบขาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็ต้น ที่ผมบอกว่าสูง2เมตรถึง3เมตรนั่นน่ะจริงไหม เนี่ยนี่ก็คือ2เมตรนะครับเนี่ยเขาทะลุยอดมานี้ละเนี่ยครับ นี่เสาไฟนะฮะนี่เสาไฟ นะฮะเนี่ยโคนต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> นี่คือต้นเขาเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ นะฮะ1 2 3 1เมตรแล้ว3 4นี่ก็ เกือบ2เมตรแล้วนะฮะ2เมตรได้แล้วนะ นั่นแล้วเขาจะสูงได้อีกนะครับสูงได้3เมตร สูงเกินหลังคาบ้านเนี่ยเลยนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็อายุยืนนะครับอายุยืนถึง4ปี ฉะนั้นปลูกครั้งเดียวนี่กินยาวๆเลย โอเคนะฮะ นี่คือพริกขาว พริกเครือโบราณนะครับซึ่งหายากละ คนละตัวกับพริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยงจะต้นเตี้ย พริกตัวนี้จะต้นสูงเมล็ดป้อมๆนะครับ โอเคนะฮะ